สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องการพยากรณ์โดยอาจารย์หุย หรือช่อง Hui Mayflower Lighthouse of Your Life นะคะสำหรับคลิปนี้จะเป็นคลิปดวงรายสัปดาห์ระหว่างวันที่ 27 กรกฎาคม ถึง 2 สิงหาคม ของผู้ที่เกิดทั้ง 7 วัน คุณสามารถเลือกฟังจากวันเกิดได้จาก time stamp ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ บอกไว้ก่อนนะคะว่าการทำนายดวงแบบนี้จะเป็นการทำนายแบบกว้างๆ ไม่ได้จำเพาะเจาะจงดวงใครเป็นพิเศษ ดังนั้นจะให้ตรงกับทุกท่านเลยก็คงเป็นไปได้ยากนะคะ หากมีข้อผิดพลาดประการใดไปอาจารย์ก็กราบขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย อย่าลืมช่วยกันกดแชร์กดไลค์กด Subscribe Channel ของอาจารย์หุยด้วยนะ ใครที่สนใจดวงรายวันก็ไปติดตามจากแฟนเพจของอาจารย์ Hui Mayflower กันได้เลยสำหรับใครที่สนใจจะดูดวงส่วนตัวก็สามารถติดต่อได้ทาง Line ID hui.siwalak หรือค้นหาได้จากเบอร์โทร 0869990483 ได้เลยนะคะ เรามาเริ่มกันเลยนะสำหรับดวงรายสัปดาห์นี้ มาเลยค่ะสำหรับดวงรายสัปดาห์ของผู้ที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ เรื่องทั่วไปนะคะ ตัวคุณได้ The Fool นะ อาจารย์มองว่าคนวันอาทิตย์ในช่วงสัปดาห์นี้อาจจะค่อนข้างทำอะไรแบบว่าไม่ค่อยเห็นผลงานสักเท่าไหร่นะ ถ้าหากว่าเป็นคนทำงานก็ทำนองว่าทำไปเรื่อยๆเหนื่อยก็หยุดเหนื่อยก็พักนะคะทำอะไรแบบไม่ค่อยมีเป้าหมายเท่าไหร่นัก คนอื่นระวังเขาว่าระวังคนอื่นเนี่ยเขาอาจจะมองว่าคุณค่อนข้างเหลวไหลได้นะแล้วก็ช่วงนี้นะคะรอบๆตัวคุณเนี่ยจะเต็มไปด้วยเด็กๆนะคะนะแล้วก็ค่อนข้างวุ่นวายนิดหน่อยนะแต่ว่า ก็โดยทั่วไปเนี่ยบรรยากาศก็ค่อนข้างโอเคนะแต่พอมาถึงเรื่องของการงานนะคะคุณได้ King of Swords เนี่ยต้องระวังนิดนึงว่าเจ้านายของคุณนะคะผู้ใหญ่ของคุณหรือลูกค้าของคุณเนี่ยช่วงนี้เขาจะเคี่ยวมากเลยทีเดียวนะ คุณทำผิดกฎผิดระเบียบผิดสเปคนะนิดนึงเลยก็ไม่ได้นะคะเขาจะเอาเรื่องคุณเลยทีเดียวนะก็จะค่อนข้างน่าอึดอัดนิดนึงนะคะเจ้านายจะค่อนข้างแบบว่าเข้ามาควบคุมผลงานควบคุมเรื่องของกฎระเบียบตัวคุณเนี่ยค่อนข้างใกล้ชิดนะคะ ต่อมาเรื่องของการเงินนะคะคุณได้ไพ่เดอะซันต้องบอกว่าคนวันอาทิตย์ในเรื่องของการเงินโชคดีมากเลยทีเดียวนะมีโอกาสได้เงินก้อนใหญ่นะคะมีความหวังมีเรื่องของแบบข่าวดีๆในเรื่องของการเงินเข้ามานะคะใครที่ขอกู้ไว้ขอไฟแนนซ์ขอแบบเรื่องของสินเชื่ออะไรไว้เนี่ยก็มีโอกาสที่จะได้รับข่าวดีนะคะนะต่อมานะคะไพ่ในเรื่องของสุขภาพนะคุณได้ไพ่ The Chariot นะช่วงนี้ถ้าใครที่เดินทางบ่อยๆนะคะชาววันอาทิตย์จะค่อนข้างเหนื่อยเลยทีเดียวแต่ก็จะเป็นลักษณะที่เรียกว่าคือเหนื่อยแบบเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าเมื่อยร่างกายนะคะพักผ่อนก็หายเนาะ โอเคต่อมานะคะแถวล่างนี้จะเป็นในเรื่องของความรักนะคะสำหรับคนวันอาทิตย์ที่ยังโสดอยู่นะคะ Knight of Wands นะอาจารย์มองว่าคนวันอาทิตย์ที่ยังโสดเนี่ยน่าจะมีคนเข้ามาจีบเข้ามาชอบเข้ามาแบบว่าค่อนข้างแบบว่าลุกถึงตัวเลยทีเดียวนะคะนะแล้วก็เป็นคนที่น่าสนใจเลยทีเดียวอาจารย์มองว่าตัวคุณเองก็อาจจะสนใจเขาบ้างอยู่นิดหน่อยเหมือนกันนะ ต่อมานะคะสำหรับคนที่มีแฟนแล้วหรือว่าแต่งงานแล้วนะคะ Three of Swords นะบรรยากาศเรื่องของความรักไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะคะระวังมีเรื่องของแบบปากเสียงทะเลาะเบาะแว้งกันนะคะระวังจะถูกขุดคุยเรื่องเก่าๆหรือเรื่องของมือที่3เรื่องของคนอื่นที่มาทำให้เป็นแบบว่าประเด็นทะเลาะกันรุนแรงระวังอาจจะถึงแตกหักได้นะคะนะหรืออีกนัยหนึ่งนะคะระวังแฟนคุณหรือคนรักของคุณเนี่ยอาจจะมีเรื่องแบบบาดเจ็บหรือว่าเกิดอุบัติเหตุเลือดตกยางออกได้ง่ายนะ ต่อมานะคะสำหรับความรักของคู่ที่ยังไม่ชัดเจนหรือว่า ยังไม่เคลียร์นะคะนะ Four of Swords นะคะอาจารย์มองว่าสถานการณ์เนี่ยมันก็ยังทรงๆนะเหมือนเดิมเหมือนช่วงอาทิตย์หรือช่วงเดือนที่ผ่านมานะคะนะรู้สึกว่าความรักของคุณชาววันอาทิตย์เนี่ยน่าจะเป็นการลักษณะแบบว่ามันเหมือนแบบมันสลับคู่กันไปมานะคะแล้วก็อาจจะเป็นลักษณะที่เรียกว่ามีคนเข้ามาเกี่ยวข้องในความสัมพันธ์เนี่ยนะ2คน3คนด้วยกันนะคะคนที่คุณคุยอยู่เขาอาจจะมีแฟนแล้วแล้วแฟนของเขาอาจจะไปมีคนอื่นนะพัวพันกันอีกทีนะคะค่อนข้างยุ่งๆอยู่พอสมควร นะคะก็โอเคจบกันไปแล้วเนอะดวงคนวันอาทิตย์นะคะสนใจดูดวงก็แอดไลน์ ID มาได้เลยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย มาค่ะสำหรับดวงรายสัปดาห์ของผู้ที่เกิดวันจันทร์นะคะ ตัวคุณไพ่ประจำตัวคุณนะคะสัปดาห์นี้คุณได้ไพ่ The Fool นะอาจารย์มองว่าช่วงนี้นะคะคุณน่าจะมีการเดินทางไปนู่นมานี่นะคะไปไหนมาไหนนะค่อนข้างเยอะนะคะนะแล้วก็เป็นการเดินทางแบบชิลๆสบายๆอ่ะไปเที่ยวหรือว่าไปตากอากาศไป นะไปหาความสนุกความสุขจากที่อื่นเงี้ยค่อนข้างเยอะนะคะระวังเรื่องของการงานนิดนึงแล้วกันนะคะก็กลับมาทำงานที่ทันนะคะอย่าทะเลถลายมากเกินไปนะ โอเคต่อมานะคะไพ่ในเรื่องของการงานนะคะ Eight of Pentacles นะคะจังหวะนี้เป็นจังหวะที่ดีในเรื่องของการงานนะคะคนที่ตกงานอยู่จะมีโอกาสที่จะมีคนมาจ้างงานนะคะหรือว่ามีคนเรียกว่าเอางานมาให้คุณเพิ่มนะคะงานคุณมีโอกาสที่จะแบบยิ่งทำก็ยิ่งสร้างรายได้มากยิ่งขึ้นนะต่อมานะคะไพ่ในเรื่องของการเงินนะคะ Nine of Pentacles นะคะแต่ดูเหมือนว่าเรื่องของการเงินส่วนตัวของคุณเนี่ยนะเรื่องของรายได้เนี่ยช่วงสัปดาห์นี้มันยังเงินมันยังไม่เข้าหรอกนะอาจเงินที่คุณใช้อยู่ก็อาจจะเป็นเงินเก่าเงินที่คุณเก็บอยู่นะคะซึ่งอาจารย์มองว่าคุณน่าจะไม่มีความเสียหายอะไรเรื่องของการงานนะคือบริหารจัดการได้ดีนะคะ ต่อมานะคะในเรื่องของสุขภาพคุณได้ไพ่ The Stars นะคะนะโอเคนะคะอาจารย์มองว่าสุขภาพคุณค่อนข้างโอเคแหละนะเพราะว่าช่วงนี้คุณดูแลสุขภาพหาเวลาพักผ่อนให้ร่างกายของคุณน่ะนะคะได้ค่อนข้างโอเคช่วงไหนที่รู้สึกว่าร่างกายมันไม่เมื่อยมันรู้สึกเหมือนกำลังจะป่วยอะไรประมาณนี้นะคะแล้วก็ลองไปนวดนะคะหรือว่าพยายามอาบน้ำสบายๆน้ำอุ่นน้ำเย็นแบบที่ชอบนะคะแล้วก็พักผ่อนให้เยอะๆเดี๋ยวก็ดีขึ้นนะ ต่อมานะคะไพ่ในเรื่องของความรักนะคะ3ใบล่างนี้นะสำหรับคนโสดนะคะ Page of Swords นะคะอาจารย์มองว่าเรื่องของคนโสดเนี่ยความรักคุณอาจจะ ยังไม่ค่อยสนใจสักเท่าไหร่นะคะเพราะว่าช่วงนี้อาจจะมีคนที่คุณไม่ค่อยชอบเข้ามาจีบนะ ต่อมานะคะสำหรับความรักของชาววันจันทร์ที่มีแฟนแล้วหรือว่าแต่งงานแล้วเนาะแต่งงานแล้วนะคะ Nine of Pentacles นะคะอันนี้ต้องระวังไว้นิดนึงนะคะนะคุณอาจจะมีคนเหมือนกับว่ามาส่องมาแอบดูนะคะมาอิจฉาคู่ของคุณมาแอบดูแฟนคุณนะคะมาอยากได้แฟนคุณอะไรประมาณนี้นะคะกับอีกนัยนึงนะคะคนที่มีแฟนแล้วเนี่ยเป็นไปได้ว่าช่วงนี้คุณอาจจะ ไม่ค่อยมีเวลาได้ใช้เวลากับแฟนสักเท่าไหร่นะคะแฟนคุณอาจจะมีไปมีภารกิจที่อื่นหรืองานยุ่งงานเยอะอะไรอย่างนี้นะคะนะก็จะรู้สึกเหมือนกับว่าเอ้ยมีแฟนแต่ก็จะเหงาเหงาอะไรทำนองนี้ ต่อมานะคะสำหรับความรักของคนที่ยังคุยคุยหรือว่าสถานะยังไม่ชัดเจนนะคะ Queen of Pentacles นะคะอาจารย์มองว่าความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยนะมันน่าจะมีเรื่องของผลประโยชน์หรือเรื่องของเงินเงินทองทองอ่ะเข้ามาเกี่ยวข้องแหละดูให้ดีนิดนึงนะคะว่าคนที่คุณคุยอยู่เนี่ยเข้ามาคุยกับคุณอ่ะเพราะว่าอะไรนะชอบตัวคุณจริงๆหรือว่าหวังผลประโยชน์อะไรยังไงหรือเปล่านะคะกับอีกนัยนึงนะคะตัวคุณเองนะคะคุณก็ต้อง จริงๆแล้วอ่ะก็ต้องพิจารณาในฝั่งของตัวเราด้วยนะคะว่าที่คุยกับเขาอะไรอย่างเงี้ยที่เลือกคุยกับคนเนี้ยเพราะว่าอะไรเพราะว่าเราชอบเขาจริงๆหรือว่าเป็นเพราะว่าเฮ้ยเขาดูดีเขาดูไฮโซเขาดูแบบเฮ้ยน่าจะเปย์เราได้อะไรอย่างนี้ไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ถ้าหากว่าพอใจกันทั้งคู่อะไรอย่างเงี้ยก็ถือว่าสมผลประโยชน์นะก็ถ้าอย่างนี้มันก็ค่อนข้างโอเคแหละนะคะ ก็โอเคจบกันไปแล้วนะสำหรับดวงรายสัปดาห์ของผู้ที่เกิดวันจันทร์ใครสนใจดูดวงก็แอดไลน์ ID มาได้เลยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย มาค่ะสำหรับดวงรายสัปดาห์ของผู้ที่เกิดวันอังคารนะคะเรื่องทั่วไปนะคะชีวิตของคุณในช่วงสัปดาห์นี้คุณได้ไพ่ The Emperor นะอาจารย์มองว่าช่วงนี้นะผู้ใหญ่นะคะนะอาจจะเป็นเจ้านายหรือเป็นผู้ใหญ่ฝ่ายของทางคุณก็ได้หรืออาจจะเป็นลักษณะของแบบคนที่ทำงานมีหน้าที่มีตำแหน่งมีสีหรือข้าราชการระดับสูงอะไรแบบประมาณนี้นะจะเข้ามาใกล้ชิดชีวิตคุณนะคะหรือว่าเข้ามามีบทบาทกับชีวิตของคุณมากขึ้นนะคะมีโอกาสที่ช่วงนี้นะคะคุณจะค่อนข้างเรียกว่ามีหน้ามีตามีเครดิตนะคะพูดอะไรกับใครเนี่ยก็ได้รับความเชื่อถือนะคะได้เครดิตได้ง่ายนะคะแล้วก็มีโอกาสที่เราอาจจะได้ทำงานนะคะหรือว่าเรื่องของเงินการงานของเราหรือว่ารอบตัวของเราเนี่ยเข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของต่างชาติต่างประเทศอะไรพวกนี้ด้วย ต่อมาในเรื่องของการงานนะคะ Five of Swords นะคะการงานระวังนิดนึงนะคะระวังจะมีคนมาเอาเปรียบคุณแบบซึ่งหน้าเลยทีเดียวนะแล้วก็ระวังว่าตัวคุณเองเนี่ยจะตกเป็นขี้ปากนะคะ ตกเป็นเป้าการถูกบุลลีถูกเหยียดหยามนะคะในแวดวงการทำงานได้นะแล้วก็ต่อมานะคะในเรื่องของการเงินนะคะคุณได้ไพ่ The High Priestess เรื่องของการเงินเนี่ยอาจจะทำให้คุณรู้สึกเหมือนแบบว่าค่อนข้างสับสนอยู่พอสมควรนะคะหรือว่าอีกนัยหนึ่งนะคะคุณอาจจะแบบงงๆกับเรื่องของการใช้เงินของตัวเองอะ่ะคือ เรามีเงินมาก้อนนึงสมมติว่าอยู่ในกระเป๋าอย่างเงี้ยนะคะบางทีคุณก็งงว่าตัวเองเงินหายไปไหนก็ไม่รู้อะแต่จริงๆแล้วมันไม่ได้หายไปไหนหรอกคือคุณใช้ไปเองแล้วคุณลืมนะคะหรือว่าบางทีก็แบบว่าช้อปปิ้งไปจนกระทั่งงงไปเลยว่าตัวเองนี่แบบว่าเฮ้ยซื้อมาทำไมวะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ต่อมานะคะไพ่ในเรื่องของสุขภาพนะคะ Eight of Pentacles นะคะอาจารย์มองว่าเรื่องของสุขภาพเนี่ยจริงๆแล้วโดยรวมคุณค่อนข้างแข็งแรงนะแต่ทีนี้เนี่ยต้องระวังในเรื่องของอุบัติเหตุนิดนึงนะคะเวลาเดินขึ้นเดินลงบันไดนะคะก็ระวังแบบอาจจะพลัดตกพลัดอะไรพวกนี้ขึ้นมาได้นะคะมองดูขั้นบันไดด้วยอย่ามัวแต่แบบมองมือถือหรือมัวหรืออย่ามัวแต่เหม่ออะไรอย่างเงี้ยนะคะ ต่อมานะไพ่ในเรื่องของความรักนะคะสำหรับความรักของชาววันอังคารที่โสดอยู่นะคะ Queen of Swords นะช่วงนี้นะคะน่าจะไม่มีใครเข้าถึงตัวคุณหรือว่ากล้ามาจีบคุณสักเท่าไหร่หรอกเขามองว่าคุณเป็นผู้หญิงที่แบบว่าค่อนข้างเก่งแล้วก็อาจจะเหมือนแบบช่างเลือกขี้หงุดหงิดอะไรพวกนี้ด้วยอะนะคะตัวคุณเองนะคะต่อให้มีใครเข้าแบบว่ามาอยู่ใกล้ตัวคุณนะคะคุณก็ออกแนวแบบว่าน่าจะรำคาญเขาซะด้วยซ้ำไปอะนะคะ ต่อมานะคะความรักของคนที่มีแฟนแล้วหรือแต่งงานแล้วนะคะ Eight of Cups นะคะอาจารย์มองว่าตอนนี้นะคะดูเหมือนไม่ทางคุณหรือทางแฟนคุณเนี่ยอาจจะมีปัญหาหรือว่าอาจจะมีแบบประเด็นที่เรียกว่าเรื่องของตัวเลือกเข้ามานะคะนะและทีนี้เป็นตัวเลือกชนิดที่แบบว่าต่างคนต่างก็แบบไม่ยอมเลือกอะถ้าไม่เป็นฝ่ายคุณก็ฝ่ายเขาอะไรนะทำนองนี้นะแล้วก็ นอกจากไม่ยอมเลือกนะคะแล้วอีกฝ่ายหนึ่งก็ไม่มีใครที่จะเป็นฝ่ายยอมไปด้วยอะนะคะคือยังเกาะกันเหนียวแน่นอยู่เลยนะคะต่อมานะคะสำหรับคนที่คุยหรือว่าความสัมพันธ์ยังไม่ชัดเจนนะคะคุณได้ Wheel of Fortune นะคะอาจารย์มองว่าเรื่องของความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยมีโอกาสที่จะแบบว่า คือมีความก้าวหน้านะคะแล้วก็ก้าวหน้าขึ้นอย่างรวดเร็วด้วยนะคะจังหวะนี้เนี่ยถ้าหากว่าคุณมีคู่แข่งมีอะไรอย่างนี้อยู่นะคะอาจารย์มองว่าสัปดาห์นี้น่าจะเป็นสัปดาห์ของการทำคะแนนของคุณแล้วล่ะมีโอกาสได้ใกล้ชิดกันมากขึ้นนะแล้วก็มีโอกาสที่จะแบบว่าได้ เหมือนแบบได้เปิดเผยความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยให้คนรอบข้างให้คนอื่นนะคะได้รับรู้มีโอกาสได้ไปเที่ยวไปเดทไปอะไรอย่างนี้ด้วยกันด้วยนะ โอเคก็จบไปแล้วนะคะสำหรับดวงรายสัปดาห์ของผู้ที่เกิดวันอังคารใครสนใจดูดวงก็แอดไลน์ ID มาได้เลยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย มาค่ะสำหรับดวงรายสัปดาห์ของผู้ที่เกิดวันพุธนะคะสัปดาห์นี้นะคะไพ่ประจำตัวคุณนะคะคุณได้ไพ่ The Sun ต้องเรียกว่าสัปดาห์นี้คุณเป็นคนที่ค่อนข้างมีความโดดเด่นมากเลยทีเดียวนะ สิ่งที่คิดสิ่งที่หวังไว้นะคะมีโอกาสสมหวังดังใจนะข่าวดีอะไรต่างๆที่รอคอยอยู่เนี่ยนะสัปดาห์นี้เนี่ยคุณได้รับคำตอบแน่นอนนะคะการจะทำงานทำอะไรต่างๆก็ดีนะคะจะมีคนช่วยเหลือสนับสนุนเป็นอย่างดีนะคะมีโชคดีเลยแหละนะสัปดาห์นี้ ต่อมานะคะในเรื่องของการงานนะคะ Eight of Cups นะคะอาจารย์มองว่าเรื่องของการงานเนี่ยนะคุณมีโอกาสที่จะเหมือนอาจจะได้ละทิ้งบางสิ่งบางอย่างไปบางคนนะคะอาจจะได้ลาออกจากงานหรือจำเป็นต้องออกจากงานนะคะนะแล้วก็บางคนนะคะที่แบบเปิดบริษัทหรือทำงานของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยนะคุณอาจจำเป็นที่จะต้องแบบเหมือนปล่อยลูกค้าบางคนไปอ่ะคือปล่อยงานบางชิ้นออกไปนะคะนะแต่อันนี้นะคะมันวัตถุประสงค์ของคุณเนี่ยคือคุณมองว่า มันทำไปเพื่อที่จะแบบว่าไปรับงานที่อื่นที่มันใหญ่กว่าหรือรับงานอื่นที่มันคุ้มกว่าดีกว่านะคะเพราะว่าต่อให้เป็นแบบว่าทำต่อไปหรือว่าอยู่ที่เดิมต่อไปเนี่ยคือคุณก็เหมือนแบบขาดทุนแล้วก็แบบไม่ได้อะไรขึ้นมานะคะคุณมองแบบนี้นะ ต่อมานะคะสำหรับเรื่องของการเงินนะคะ Page of Swords นะคะอาจารย์มองว่าเรื่องของการเงินช่วงนี้คุณจะค่อนข้างเรียกว่าถี่ถ้วนทุกบาททุกเม็ดกับเรื่องของการเงินเลยทีเดียวนะคะสถานการณ์เรื่องของรายรับอะไรพวกนี้นะคะที่มันเคยสม่ำเสมอเนี่ยช่วงนี้มันอาจจะไม่ค่อยแน่นอนละนะคะคุณอาจจะได้ข่าวที่แบบไม่ค่อยดีนักเกี่ยวกับเรื่องของการเงินนะคะมันอาจจะทำให้คุณรู้สึกกลัวรู้สึกหงุดหงิดอะไรพวกนี้ได้ค่อนข้างง่ายนะคะ ต่อมานะคะไพ่ในเรื่องของสุขภาพนะคะ King of Pentacles นะคะอาจารย์มองว่าสุขภาพระยะนี้น่าจะเป็นในเรื่องของความเครียดความคิดมากนะคะแล้วก็ส่วนใหญ่แล้วก็จะเครียดเกี่ยวกับเรื่องของการเงินเกี่ยวกับเรื่องของความมั่นคงอะไรพวกนี้ค่ะนะไพ่ King of Pentacles ไพ่ธาตุดินนะคะนะช่วงสัปดาห์นี้นะคะถ้าหากว่าคุณแบบคลำๆตามเนื้อตัวแล้วมันเกิดแบบเป็นก้อนเนื้อเป็นอะไรพวกนี้ขึ้นมาเนี่ยก็ควรไปตรวจซะให้เรียบร้อยนะคะว่าตกลงมันเป็นอะไรขึ้นมากันแน่นะคะ ต่อมานะ สำหรับไพ่ในเรื่องของความรักนะคะชาววันพุธที่ยังโสดอยู่เนี่ยคุณได้ไพ่ The Death นะดูเหมือนชาววันพุธที่โสดนะคะอาจจะเพิ่งเหมือนแบบเพิ่งเลิกกับแฟนมาหมาดๆนะคะหรือว่าอาจจะ เรียกว่าอาจจะเลิกกันนานแล้วนะคะแต่เหมือนว่าในใจคุณเนี่ยมันยังมีความรู้สึกผิดหวังฝังอยู่ในใจนะคะมันยังลืมไม่ลงมันยังมีคนอื่นๆมันยังมีคนในอดีตอยู่ในใจอยู่นะคะถ้าหากว่ารักใครชอบใครเขาอยู่ข้างเดียวนะคะสัปดาห์นี้ชาววันพุธก็ อาจต้องทำใจนะคุณอาจจะอกหักได้นะคะ ต่อมานะคะความรักของคนที่มีแฟนแล้วหรือแต่งงานแล้วนะคะ King of Swords นะอาจารย์มองว่าช่วงสัปดาห์นี้นะคะแฟนคุณนะคะนะอาจจะทำตัวนิสัยไม่ค่อยน่ารักกับคุณสักเท่าไหร่นะคะเขาอาจจะเข้ามาบีบบังคับตีกรอบบังคับให้คุณทำนู่นทำนี่อะไรอย่างเงี้ยนะคะหรืออีกในนึงนะคะผู้ใหญ่ของอีกฝ่ายหรือผู้ใหญ่ของเราเองเนี่ยอาจจะเข้ามากดดันมาควบคุมมามีบทบาทในชีวิตรักของเรานะ ต่อมานะคะสำหรับคุณคนที่มี ขออภัยค่ะสำหรับคนที่มีคนคุยหรือความสัมพันธ์ยังไม่ชัดเจนนะคะ Knight of Pentacles นะคะอาจารย์มองว่าช่วงนี้ความสัมพันธ์มันก็แบบไปเรื่อยๆไปช้าๆนะคะเขาก็อาจจะมาแบบว่ามาหยอดคุณมานู่นมานี่อยู่เรื่อยๆนะแต่ว่ามันก็เหมือนแบบแค่หยอดอะค่ะมันไม่มีอะไรมันไม่มีความก้าวหน้าอะไรมากขึ้นไปกว่าเดิมนะคะก็อาจจะต้องใช้เวลาในการดูใจอะไรกันไปอีกสักพักใหญ่เลยทีเดียวนะ ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับดวงรายสัปดาห์ผู้ที่เกิดวันพุธใครสนใจดูดวงส่วนตัวก็แอดไลน์ ID มาได้เลยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย มาค่ะสำหรับดวงรายสัปดาห์ของผู้ที่เกิดวันพฤหัสนะคะไพ่ประจำตัวคุณนะคะ เรื่องราวของคุณในสัปดาห์นี้นะคะ Seven of Swords นะชาววันพฤหัสเนี่ยสัปดาห์นี้ต้องระวังไว้นิดนึงนะคะ คุณอาจจะ ถูกโกง ถูกหักหลังนะคะ หรือว่าตก เป็นเป้าการถูกนินทาของคนอื่นนะคะนะมีคนอื่นเอาไปพูดถึงคุณลับหลังในทางที่แย่ๆทางที่ไม่ดีนะคะ ระวังทรัพย์สินระวังข้าวของสูญหายด้วยนะช่วงสัปดาห์นี้นะคะ เวลาคุณจะทำอะไรให้สำเร็จสักอย่างเนี่ยบางครั้งนะคุณอาจที่จะไม่สามารถที่จะเหมือนแบบทำด้วยวิธีธรรมดาได้อะอาจจะต้องแบบใช้เส้นพิเศษ ใช้วิธีทางพิเศษนิดนึงนะในการพยายามทำให้อะไรๆก็ตามทีมันประสบความสำเร็จ ก็เอาอย่าให้มันผิดกฎหมายแล้วก็อย่าให้มันน่าเกลียดก็แล้วกันนะบอกว่าอย่างนี้ก็แล้วกัน ต่อมานะคะไพ่ในเรื่องของการงานนะคะ King of Swords นะคะ เจ้านายคุณลูกค้าคุณนะคะ คุณจะเจอแต่แบบว่าคนเขี้ยวๆทั้งนั้นเลยอะ่ะคือเขี้ยวชนิดที่เรียกว่าขั้นตอนการทำงานทุกอย่างผลงานทุกอย่างเนี่ยนะเขาดูทุกด้านทูดูทุกขั้นตอนเลยทีเดียวนะ คุณไม่มีโอกาสที่คุณจะเรียกว่าจะลัดขั้นตอนหรือว่าจะทำอะไรตุกติกได้เลยอะนะคะ แล้วก็อย่าไปทำด้วยเพราะว่าถ้าคุณทำนะ ต่อให้คุณแบบมีวัตถุประสงค์เพื่อที่จะให้งานมันจบเร็วงานมันดีอะไรอย่างเงี้ยนะแต่คุณก็มีโอกาสที่คุณอาจจะถูกเล่นงานทีหลังได้นะคะ ต่อมานะคะไพ่ในเรื่องของการเงินนะคะ Ten of Swords นะเงินเงินทองทองในสัปดาห์นี้เนี่ยมีโอกาสที่จะเสียเงินก้อนใหญ่นะคะ ถูกหักหลังเรื่องของการงานเรื่องของการเงินนะคะ แล้วก็อาจจะมีโอกาสที่เราอาจจะได้เสียเงินเพื่อที่จะแบบว่าซ่อมแซมข้าวของเสียหายนะซ่อมรถซ่อมลาซ่อมบ้านนะคะ หรือกระทั่งแบบซ่อมแซมสุขภาพของตัวเองด้วย ต่อมานะคะเรื่องของสุขภาพนะคะ คุณได้ไพ่ The Fool นะคะ The Fool นะคะต้องระวังอย่าประมาทในเรื่องของอุบัติเหตุนะคะนะพวกแบบเวลาเดินเหินเวลาเดินแบบไปข้างนอกนะคะ ก็อย่าเหม่ออย่ามัวแต่เล่นมือถือนะคะ มองข้างทางอะไรบ้างว่ามีสัตว์ลงสัตว์ร้ายมีหมามีแมวบ้านอื่นจะทำร้ายเราไหมอะไรประมาณนี้แล้วก็ระวังอาจจะแบบสะดุดหรือว่าตกจากที่สูงได้ง่ายด้วยนะคะ ต่อมานะคะไพ่ในเรื่องของความรักนะคะ3ใบล่างนี้ ชาววันพฤหัสที่ยังโสดอยู่นะคะ คุณได้ไพ่ The Empress นะคะ มีโอกาสที่ชาววันพฤหัสที่ยังโสดเนี่ยจะมีคนที่แบบว่าเขารักจริงเขาชอบคุณจริงอ่ะเข้ามาจีบนะคะนะแล้วก็มีโอกาสที่คนนี้เขาอาจจะแบบว่าตามคุณจีบคุณ แล้วก็ถึงขนาดที่เรียกว่าอยากจะแบบคือเห็นคุณแล้วรู้สึกเหมือนเป็นรักแรกพบอะนะคะ แล้วก็อยากที่จะแบบแต่งงานกับอยู่กินกับคุณเลยอะไรทำนองนี้ดูเหมือนกันนะคะ แต่ก็ระวังนิดนึงนะคะ สาวๆระวังอาจจะไปเจอพวกแบบว่าพวกเจ้าชู้มีเมียอยู่แล้วนะคะ อันนี้ก็ต้องกลั่นกรองให้ดีนิดนึงนะคะ คือเขาอาจจะมีเมียแล้วก็จริงแต่เขาก็เห็นเราเนี่ยเขาก็อยากจะได้เป็นเมียอีกคนนะคะ ก็ถือว่ารักจริงเหมือนกันนะคะ แต่ว่าไม่จริงใจนะคะ โอเค ต่อมานะคะสำหรับคนที่มีแฟนแล้วหรือแต่งงานกันแล้วนะคะAce of Swords นะ สำหรับไพ่ใบนี้เนี่ยบรรยากาศความรักเนี่ยอาจจะทำให้รู้สึกแบบว่าอึดอัดอยู่บ้างนะคะ เพราะใบนี้มันหมายถึงเรื่องของการตีกรอบ การบังคับนะคะ การทำให้แบบว่าอีกฝ่ายหนึ่งพยายามที่จะ ทำให้อีกฝ่ายหนึ่งเขาพยายามที่จะทำตามใจเรานะคะ เช่น การพยายามทำให้คุณรู้สึกแบบไม่เสียหน้าอะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือว่าพยายามแบบว่าให้เขามาเจอกันที่บ้านมาคุยกับครอบครัวเราสักทีอย่างงู้นอย่างนี้อะไรประมาณเนี้ยนะคะหรือว่าคุณไม่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งค่ะก็จะเป็นการแบบเหมือนบังคับให้อีกฝ่ายทำในสิ่งที่เขาไม่ค่อยจะเต็มใจนักนะคะ ต่อมานะคะความรักของคนที่ยังคุยหรือว่าสถานะยังไม่ชัดเจนนะคะคุณได้ไพ่ The Magician อาจารย์มองว่าช่วงนี้น่าจะมีความสัมพันธ์อะไรใหม่ๆที่เกิดขึ้นนะคะแล้วก็เขาอาจจะมีกิจกรรมใหม่ๆมาชวนคุณนะคะอาจจะมีงานใหม่ๆมาอยากจะให้คุณช่วยทำนะคะหรือว่าให้คุณให้แบบว่าขอแรงให้ช่วยเหลืออะไรทำนองนี้นะแล้วก็ช่วงนี้เนี่ยเขาจะค่อนข้างเรียกว่าพูดหรือทำอะไรเนี่ยถูกใจไปคุณไปซะทุกอย่างเลยทีเดียวนะแต่ทีนี้ก็ต้องดูนิดนึงนะคะว่าเขามาหลอกใช้คุณอย่างเดียวหรือเปล่านะคะดูกันยาวๆนิดนึงนะอย่าเพิ่งไปเล่นแบบว่าอย่าใจลงไปเล่นแบบเร็วเกินไปนะคะ ก็โอเคจบกันไปแล้วนะสำหรับดวงรายสัปดาห์ของผู้ที่เกิดวันพฤหัสนะคะใครสนใจดูดวงก็แอดไลน์ ID มาได้เลยนะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย มาค่ะสำหรับดวงรายสัปดาห์ของผู้ที่เกิดวันศุกร์นะคะเลือกทั่วไปของคุณนะคะคุณได้ไพ่ King of Wands นะคะ ไพ่ใบนี้นะคะบ่งบอกว่าช่วงสัปดาห์นี้นะคุณน่าจะมีโอกาสที่จะได้รับไอเดียดีๆนะคะจากผู้ใหญ่เพศชายที่เขาค่อนข้างมีหัวก้าวหน้าหรือว่าเป็นคนที่มีไอเดียเยอะเป็นคนเก่งลงทุนหรือเป็นนักธุรกิจที่แบบว่าเก่งมากๆนะคะหรือเจ้านายคุณนะคะจะเข้ามาให้คำแนะนำคุณเป็นอย่างดีนะตัวคุณเองสัปดาห์นี้ก็จะค่อนข้างแบบว่ากระตือรือร้นจะหัวแล่นนะคะไอ้นู่นก็อยากทำไอ้นี่ก็อยากลองนะคะนะมีโปรเจกต์ใหม่ๆเนี่ยอยากทำเยอะแยะมากมายนะคะ ต่อมานะคะเรื่องของการงานนะคะได้ไพ่ The Sun นะคะซึ่งก็อาจารย์มองว่าก็ค่อนข้างสอดคล้องกันนะไพ่ The Sun ใบนี้เนี่ยอาจารย์มองว่าเรื่องของการงานจะเป็นช่วงเวลาที่ค่อนข้างโชคดีเลยทีเดียวนะคะมีโอกาสที่ว่าลูกน้องหรือว่าคนรอบตัวของคุณเนี่ยนะจะสร้างผลงานดีๆให้นะคะแล้วก็ช่วยส่งเสริมนะคะให้คุณนะมีผลงานที่ดีขึ้นนะคะใครที่รอตำแหน่งงานรอข่าวดีเรื่องการงานอะไรอยู่นะคะช่วงนี้นะสัปดาห์นี้เนี่ยอาจารย์ว่าข่าวดีเหล่านี้มันมาถึงแล้วนะ ต่อมานะคะไพ่ในเรื่องของการเงินนะคะ King of Swords เนี่ยเรื่องของเงินเงินทองทองนะคะช่วงนี้นี่ต้องเรียกว่าคุณจะค่อนข้างเครียดเกี่ยวกับเรื่องของการใช้เงินมากเลยทีเดียวคือเงินทองอ่ะมันก็มีอยู่แหละนะคะแต่ว่าคุณจะแบบว่าเรียกว่าบาทไม่กระเด็นสลึงไม่กระเด็นเลยทีเดียวนะคะนะคือแบบใช้กว่าจะใช้กว่าจะแบบว่าแต่ละบาทเนี่ยคือคุณคิดแล้วคิดอีกนะคะดูแล้วดูอีกนะก็อาจจะทำให้คุณรู้สึกว่าประสาทเรื่องของการเงินอยู่ด้วยเหมือนกัน ต่อมานะคะเรื่องของสุขภาพนะคะคุณได้ไพ่ The Empress นะคะเรื่องของสุขภาพจริงๆแล้วโดยรวมก็ยังไม่มีอะไรหรอกแต่ถ้าจะให้ระวังอะไรขึ้นมาสักอย่างเนี่ยให้ระวังในเรื่องของอาหารการกินนะคะเรื่องของแบบของมันๆของหวานๆอะไรพวกนี้นะเพราะว่าช่วงนี้คุณจะอ้วนขึ้นได้ง่ายนะคะระวังพวกแบบว่าโรคความดันโลหิตนะคะโรคเบาหวานนะคะใครที่ยังไม่เป็นก็ลดอาหารหวานๆมันๆนิดนึงก็แล้วกันนะ อ๋อนิดนึงนะคะชาววันศุกร์นะยิ่งสาวๆนะคะมีโอกาสที่จะท้องได้ง่ายเลยทีเดียวนะคะ ต่อมานะคะสำหรับในเรื่องของความรักนะคะ3ใบล่างนี้ วันศุกร์ที่ยังโสดอยู่นะคะคุณได้ Ace of Swords นะคะอาจารย์มองว่าช่วงนี้เนี่ยชาววันศุกร์นะคะคุณน่าจะเป็นช่วงเวลาที่คุณจะตัดสินใจอะไรบางอย่างได้นะคะถ้าหากว่าคุณเคยแบบไปแอบรักใครที่เขาก็ไม่ได้รักคุณหรือว่ามันเป็นความรักที่มีปัญหาความรักที่ ไม่สามารถที่จะสมหวังได้อะอาจารย์มองว่าช่วงนี้หลังจากนี้ไปคุณจะตัดใจได้นะคะแล้วคุณจะคิดว่าคือมันเป็นการตัดสินใจที่จะแบบเริ่มต้น ชีวิตครั้งใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะคงจะไม่สานต่อความสัมพันธ์หรือว่าไม่ยืดเยื้อสักทีนะคะนะนั่นจะเป็นช่วงเวลาที่คุณสามารถที่จะ move on ออกจากความสัมพันธ์เก่าๆได้แล้วล่ะนะคะ ต่อมานะคะสำหรับคนที่มีแฟนแล้วนะหรือว่าแต่งงานแล้วนะคะ Page of Swords นะคะอาจารย์มองว่าช่วงนี้เนี่ยน่าจะเป็นช่วงเวลาที่เหมือนคุณทั้งคู่ไม่ฝ่ายใดก็ฝ่ายหนึ่งอะอยู่ในช่วงที่เวลาที่กำลังระแวงนะคะกันและกันยังไงก็ไม่รู้นะแล้วก็บรรยากาศมันก็จะค่อนข้างเย็นชาเย็นชานิดนึงอะไม่ใครก็ใครนะคะจะแบบใช้เวลากับการแบบแอบส่องโซเชียลของอีกฝ่ายอะนะคะนะแต่มีอะไรก็ไม่ค่อยแบบพูดจากันแบบตรงไปตรงมาสักเท่าไหร่นะคะ ต่อมานะคะสำหรับความรักของคนที่มีคนคุยหรือว่า status ยังไม่ชัดเจนนะคะNine of Cups นะคะอาจารย์มองว่าช่วงนี้นะคะความรักของคุณทั้งคู่นะคะมันมีโอกาสเรื่องของความแบบความ sweet ความหวานนะคะนะเขาก็จะเรียกว่าส่งความปรารถนาดีมาให้อยู่เรื่อยๆแสดงความเป็นห่วงห่วงใยนะคะแล้วก็ส่งข้อความดีๆมาให้คุณนะคะคุณก็จะค่อนข้างเป็นปลื้มอยู่พอสมควรนะมีโอกาสที่เขาอาจจะมีเซอร์ไพรส์อะไรน่ารักน่ารักมาให้คุณด้วยนะคะ ก็โอเคจบกันไปแล้วนะสำหรับดวงรายสัปดาห์ของผู้ที่เกิดวันศุกร์นะคะใครสนใจดูดวงก็แอดไลน์ ID มาได้เลยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย มาค่ะสำหรับดวงรายสัปดาห์ของผู้ที่เกิดวันเสาร์นะคะเรื่องทั่วไปของคุณนะคะคุณได้ไพ่ The Temperance นะคะชาววันเสาร์สัปดาห์นี้นั้นน่าจะมีเรื่องของการเปลี่ยนแปลงอะไรบางสิ่งบางอย่างเข้ามานะหรือว่ามีเรื่องของการโยกย้ายนะย้ายบ้านย้ายที่อยู่นะสลับตำแหน่งนะคะนะอาจจะถูกโอนย้ายไปทำงานแผนกอื่นนู่นนั่นนี่โน้นนะคะหรือว่าคุณมีการเรื่องของการเปลี่ยนงานเปลี่ยนหน้าที่นะคะเข้ามาด้วยนะ ต่อมานะคะภายในเรื่องของการงานนะคะ Four of Pentacles นะคะอาจารย์มองว่าเรื่องของการงานเนี่ยเวลาเราทำงานนะคะบางครั้งเนี่ย ต้องกล้าที่จะแสดงความคิดเห็นออกไปนิดนึงอะดูเหมือนว่าคนรอบข้างนะคะเขาก็กำลังรอความคิดเห็นหรือว่ารอไอเดียของคุณอยู่นะคะแต่คุณก็ไม่กล้าพูดหรือไม่กล้าทำอะไรมากนักนะอาจจะกลัวว่ามันแบบพูดไปแล้วมันแบบว่ามันไม่น่าฟังหรือว่ากลัวมันไม่เจ๋งพอกลัวมันตลกอะไรประมาณนี้นะคะ สำหรับคนที่แบบทำงานส่วนตัวเป็นฟรีแลนซ์เจ้าของบริษัทเนี่ยช่วงนี้คุณก็ไม่ค่อยกล้าใช้เงินไม่ค่อยกล้าลงทุนอะไรมากนักนะคะแต่อาจารย์มองว่าช่วงนี้จริงๆแล้วถ้าเพื่อที่จะขยายกิจการงานของคุณนะคะหรือเพื่อที่จะทำให้ตัวเองแบบว่าไปรอดเนี่ยนะคือขยับออกมาลงทุนบ้างอะไรบ้างนะคะอาจารย์มองว่าน่าจะดีกว่าเก็บเงินไว้เฉยๆนะ ต่อมานะคะไพ่ในเรื่องของการเงินนะคะ Five of Pentacles นะคะ อันนี้ต้องระวังนิดนึงอะนะคือจากที่เมื่อกี้ที่บอกไปว่าควรจะขยักเงินออกมาใช้บ้างเนี่ยนะคะอาจารย์ก็ต้องเตือนนิดนึงนะว่าถ้าหากว่าคุณตัดสินใจว่าคุณจะควักออกมาใช้แล้วนะ คุณต้องมองดูให้ดีนิดนึงก่อนว่าธุรกิจที่คุณจะลงทุนเนี่ยมันคุ้มค่าจริงหรือเปล่านะคะคนที่เขามาชวนคุณหรือว่าธุรกิจที่คุณกำลังดูอยู่เนี่ยมันเป็นธุรกิจที่แบบมันเป็นของจริงไหมมันเป็นแชร์ลูกโซ่หรือเปล่ามันเป็นอะไรที่แบบคนอื่นเขามาหลอกหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะแม้แต่คนใกล้ตัวนะก็ยังเชื่อมั่นไม่ได้ยังเชื่อใจไม่ได้นะคะนะเวลาเครียดๆเกี่ยวกับเรื่องของเงินทองนะคะคุณอย่าเก็บความเครียดความคิดอะไรเงี้ยไว้คนเดียวนะยิ่งถ้าใครมีครอบครัวนะคะควรหันไปคุยกับคนรอบข้างนะคะควรแบบแบ่งเบาในเรื่องของแบบว่าปัญหาต่างๆให้ทุกคนรับรู้ค่ะอย่าแบกปัญหาไว้คนเดียวนะ ต่อมาในเรื่องของสุขภาพนะคะคุณได้ไพ่ The Judgment นะคะอาจารย์มองว่าสุขภาพชาววันเสาร์ในช่วงนี้เนี่ยถ้าหากว่าจะเป็นอะไรขึ้นมานะคะก็อาจจะเป็นในโรคเก่าๆนะคะโรคประจำตัวหรือโรคที่แบบเคยเป็นแล้วหายแล้วเนี่ยนะอาจจะแบบว่ากลับขึ้นมาเป็นอีกครั้งหนึ่งนะคะหรือว่าตัวคุณเองอาจจะไปทำให้ตัวเองไปอยู่ในสภาพแวดล้อมแบบเดิมๆนะคะมันทำให้แบบว่าโรคมันกำเริบขึ้นมาได้อีกนะ ต่อมานะคะในเรื่องของความรักนะคะ3ใบล่างนี้สำหรับความรักของชาววันเสาร์ที่ยังโสดอยู่นะคะคุณได้ไพ่ The Moon ดูเหมือนว่าความรักของคุณอาจจะไม่ได้โสด คุณอาจคือสถานภาพของคุณอะนะคะคนอื่นมองว่าโสดแต่ว่าจริงๆแล้วว่าคุณอาจจะไม่โสดก็ได้นะคะมีโอกาสที่คุณเนี่ยอาจจะไปพัวพันกับความสัมพันธ์ที่มันไม่ชัดเจนหรือไม่สามารถที่จะเปิดเผยได้นะคะหรือในอีกนัยนึงนะคะคุณอาจจะไปแอบชอบใครบางคนเข้าอ่ะคือแบบชอบมากๆชอบซะจนแบบว่าคือชอบจนเครียดอ่ะคือมีความสามารถในการแบบกลางคืนร้องไห้คนเดียวก็ได้ทั้งๆที่แบบเขาไม่ได้เคยทำอะไรคุณเลยอะไรแบบนี้ก็มีเหมือนกันนะคะนะ ต่อมานะคะอ๋ออีกอย่างหนึ่งที่อาจารย์อยากเตือนไว้นะคะชาววันเสาร์นะคะอันนี้แล้วแต่นะว่ามันจะเป็นความเชื่อของคุณหรือเปล่านะคะ ช่วงนี้สวดมนต์ไหว้พระเยอะๆนะคะนะไปทำบุญไปทำสังฆทานนั่งสมาธินะสวดมนต์เยอะๆแล้วก็อย่าลืมว่า เวลาไปวัดไปอะไรเงี้ยก็เอาน้ำมนต์มาดื่มมาอะไรพวกนี้ด้วยนะคะเพราะว่าคุณมีเกณฑ์ที่อาจจะ ถูกคนเล่นของได้ง่ายนะโดยเฉพาะเกี่ยวกับเรื่องของแบบประเด็นที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของความรักนะคะคุณอาจจะมีโจทย์อยู่โดยที่คุณไม่รู้ตัวนะ ต่อมานะคะในเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีแฟนแล้วหรือแต่งงานแล้วนะคะ Nine of Swords นะช่วงนี้คุณจะค่อนข้างเรียกว่าความสัมพันธ์จะค่อนข้างเครียดมากเลยทีเดียวอะนะบางคนคุณอาจจะจับได้ว่าแฟนคุณไปสนใจคนอื่นมากกว่าคุณหรือว่าแอบไปคุยกับคนอื่นนะคะแล้วคุณก็ทำได้แค่แบบว่ามองห่างๆนะคุณไม่กล้ากระทั่งที่จะเข้าไปแบบว่าหาความจริงหรือว่าเข้าไปทำให้มันทุกสิ่งทุกอย่างมันกระจ่างแจ้งนะเพราะว่าตัวคุณเองอะเหมือนคุณกำลังกลัวอยู่ว่ามันกลัวมันจะยิ่งพังไปกว่าเดิมนะคะ ต่อมานะคะสำหรับความรักของคนที่ยังคุยหรือว่ายังไม่ชัดเจนนะคุณได้ไพ่ The Sun นะคะอาจารย์มองได้2กรณีนะคะอันนี้เนี่ยคือสำหรับคู่ที่คุยกันแบบคลีนคลีนคลีนเลยนะคือคุณก็ไม่มีใครและอีกฝ่ายก็ไม่มีใครเนี่ยช่วงสัปดาห์นี้นะคะนะมีโอกาสที่ความสัมพันธ์ของคุณทั้งคู่จะเรียกว่ามีความก้าวหน้ามากขึ้นนะคะจะมีการเปิดเผยเรื่องราวความสัมพันธ์นะคะคบกันออกสื่อนะคะเปิดเผยความสัมพันธ์ให้คนอื่นได้รู้นะ แต่ถ้าหากว่ามันเป็นความสัมพันธ์ชนิดที่แบบว่า ไม่ทางคุณก็มีคนอื่นอยู่แล้วหรืออีกฝ่ายมีคนอื่นอยู่แล้วเนี่ยระวังไว้นิดนึงว่าความสัมพันธ์ของคุณการคุยกันของคุณเนี่ยอาจจะถูกเปิดเผยออกมาก็ได้นะคะแล้วมันอาจจะทำให้คุณเสียชื่อเสียงได้เลยทีเดียวนะ ก็โอเคนะจบกันไปแล้วสำหรับดวงรายสัปดาห์ชาววันเสาร์ใครสนใจดูดวงส่วนตัวก็แอดไลน์ ID มาได้เลยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย